เอาล่ะ คุณเบื่อหน่ายกับการลืมวันเกิดเพื่อนของคุณ รวมถึงใช้เวลาหลายชั่วโมงในการจำข้อมูลเพียงสองบรรทัดเพื่อนำเสนองานอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวให้พร้อม หรือให้ดีกว่านั้น ขอคำแนะนำจากอีลอน มัสก์เกี่ยวกับวิธีพัฒนาความจำสิ อะไรนะ คุณไม่มีเบอร์ของเขาเหรอ ไม่ต้องห่วง เรารวบรวมคำแนะนำมาให้แล้ว ย้อนกลับไปในปี สองพันหนึ่ง อีลอน มัสก์โทรหาวิศวกรเครื่องกล จิมแคนเทรล ซึ่งเคยทำงานให้กับหน่วยงานอวกาศของฝรั่งเศส มัสก์อยากรู้ว่าจะสามารถส่งยานอวกาศไปยังดาวอังคารได้หรือไม่ เขาตั้งใจที่จะสร้างจรวดของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงยืมหนังสือบางเล่มเกี่ยวกับหัวข้อนี้จากแคนเทรล ในเวลาไม่นาน เขาก็พร้อมที่จะคืนหนังสือ และหารือเกี่ยวกับจรวด ฟิสิกส์ และโหราศาสตร์กับนักวิทยาศาสตร์ แคนเทรลรู้สึกประหลาดใจมาก คุณเองก็อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์จรวด โดยเริ่มตั้งแต่ศูนย์เหมือนกันงั้นเหรอ ถ้างั้นฟังทางนี้ ตามที่เราสามารถสรุปได้จากการสัมภาษณ์ของเขา อีลอน มัสก์มีกฎการเรียนรู้พื้นฐานสองข้อ อย่างแรก คุณต้องแน่ใจก่อนว่าคุณกำลังสร้างต้นไม้แห่งความรู้ของคุณเอง หากคุณต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของการเรียนรู้ ให้เริ่มที่ลำต้นและกิ่งก้านใหญ่ๆ แล้วจากนั้นค่อยไปที่ใบไม้ และตอนนี้คุณเองอาจสงสัยว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ย เอาล่ะ สมมุติว่าคุณกำลังเรียนรู้ภาษาใหม่ แทนที่จะจำคำศัพท์ทีละคำ คุณควรเริ่มจากกฎที่รู้กันทั่วไปบางอย่าง เมื่อคุณเข้าใจและจดจำสิ่งเหล่านั้น คุณจะสร้างลำต้นที่แข็งแกร่งสำหรับความรู้ของคุณ มันใช้ได้กับทุกสิ่งที่คุณพยายามจะเรียนรู้ ตั้งแต่ฟิสิกส์ไปจนถึงเทรนด์ของ TikTok กฎข้อที่สอง คือคุณไม่สามารถจำสิ่งที่คุณไม่สามารถเชื่อมโยงได้ อีลอน มัสก์ไม่เคยเรียนรู้อะไรมั่วซั่ว เขาเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ทุกอย่างเข้ากับฐานข้อมูลเดิมที่ลึกกว่าและแน่นกว่าซึ่งเขามีอยู่แล้ว ดังนั้นแทนที่จะรวบรวมเกร็ดความรู้และโยนลงในกองไฟ ซึ่งจะเผาไหม้หมดไปในที่สุด คุณต้องค้นหาวิธีเชื่อมโยงใบไม้และกิ่งก้านของต้นไม้ความรู้ของคุณ และปล่อยให้มันบาน เพื่อช่วยต้นไม้ของคุณเติบโต คุณต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ท่ามกลางคนที่เก่งที่สุดในสิ่งที่พวกเขาถนัด ไม่สามารถเชิญคนที่ฉลาดที่สุดในโลกมาทำบาร์บีคิวในสวนหลังบ้านของคุณได้เหรอ อย่างน้อยก็ทำให้พวกเขามีอยู่จริงในชีวิตของคุณ ดูบทสัมภาษณ์ของพวกเขา ฟังพอดแคสต์ และอ่าน อ่าน อ่านให้มากที่สุด มัสแนะนำหนังสือเกี่ยวกับอัจฉริยะคนอื่นๆ และโดยทั่วไปให้อ่านให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ตอนที่เขาอายุได้เก้าขวบ เขาอุทิศตนเพื่ออ่านสารานุกรม บริทานิก้าฉบับสมบูรณ์ จากนั้นจึงเปลี่ยนไปอ่านหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์ประมาณ สิบ ชั่วโมงต่อวัน ถ้าการอ่านไม่ใช่ความคิดที่สนุก ผมขอเสนอให้คุณกำมือ และวิธีอื่นๆที่แปลกใหม่ในการเติมพลังสมองของคุณนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกมีมือข้างที่ตัวเองถนัด แล้วคุณล่ะถนัดข้างไหน ใช่ ผมหมายถึงข้างที่คุณใช้เขียน ทำอาหาร ระบายสี และอื่นๆ ตอนนี้ลองเปลี่ยนไปใช้อีกมือ แล้วจากนั้นเสริมสร้างการเชื่อมต่อของระบบประสาทในสมองของคุณ น่าจะทำให้ปัญญาและความจำของคุณเฉียบแหลมขึ้น ใช้มืออีกข้างของคุณในการแปรงฟัน ทำความสะอาด หรือล้างจาน มันอาจจะดูยากในครั้งแรกที่คุณทำ แต่มันจะทำให้สมองของคุณได้รับการกระตุ้นอย่างสมบูรณ์แบบด้วยการปรับตัว แค่หมั่นฝึกฝนการทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ และโอ้ อย่าทำในขณะขับรถของคุณนะ ซุมบ้า ซาลซ่า แจ๊สแดนซ์ ฮิปฮอป เต้นอย่างสุดเหวี่ยงให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลงทะเบียนเรียนเต้น หรือดูวิดีโอออนไลน์ที่มีท่าเต้นที่คุณคิดว่าดูดีเมื่อคนอื่นทำ เมื่อคุณเรียนรู้ท่าเต้นใหม่ๆ คุณจะเพิ่มทักษะการท่องจำและความเร็วในการประมวลผล ลองใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณในชีวิตประจำวัน ไปตลาดสินค้าจากเกษตรกร ท่องเที่ยว ทำสวน อบคุกกี้ จดบันทึกในที่ประชุม หรือลองร้านอาหารใหม่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้โฟกัสไปที่การสัมผัส การรับรส การดมกลิ่น การได้ยิน และการมองสิ่งต่างๆไปพร้อมๆกัน ยิ่งคุณใช้ประสาทสัมผัสมากขึ้น แม้แต่กับสิ่งที่คุณทำทุกวัน พลังสมองก็จะยิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับการรักษาความทรงจำมากขึ้นเท่านั้น เติมสีสันให้ชีวิตประจำวันของคุณ ใช้เส้นทางใหม่ในการไปทำงาน วางปฏิทินของคุณไว้อีกด้านหนึ่งของโต๊ะ หรือลองกาแฟแบบใหม่ๆ ให้ใส่ใจในรายละเอียดที่คุณมักจะละเลย คุณบอกได้ไหมว่าตอนนี้คุณมีจานในตู้ที่อยู่ในครัวกี่จาน นับพวกมันหรือจำนวนบันไดที่คุณใช้ทุกวัน แล้วก็ลองอาบน้ำโดยหลับตาดู การทำสิ่งต่างๆโดยใช้ประสาทสัมผัสจะส่งสัญญาณให้สมองของคุณรับรู้ และเป็นเหมือนการออกกำลังกายที่ดี ยังคงรอส่วนที่ต้องกำมืออยู่ใช่ไหม ในปี สองพันสิบสาม นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยมงแคลร์สเตทได้ทำการทดลองหนึ่ง พวกเขาสรุปว่าการกำมือขวาเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที ช่วยในการสร้างความทรงจำ หากคุณทำแบบเดียวกันกับมือซ้าย จะช่วยพัฒนาการจดจำของคุณ พวกเขาขอให้ผู้ใหญ่ ห้าสิบ คนจำคำศัพท์จากรายการยาวๆ เชื่อไหมว่าบรรดาคนที่กำหมัดสามารถจำคำศัพท์ได้มากกว่า นักวิจัยเชื่อว่าการกำหมัดจะกระตุ้นบริเวณสมองเฉพาะที่ ซึ่งรับผิดชอบการประมวลผลหน่วยความจำ คุณจำชื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่ใครบางคนแนะนำให้คุณรู้จักในงานเลี้ยงวันเกิดของพวกเขาได้ไหม หรือช่างฝีมือดีคนหนึ่งที่เคยช่วยซ่อมรถของคุณ คุณอาจจะจำใบหน้าของพวกเขาได้ แต่กับชื่อนั้นคนละเรื่องเลย เพราะมันไม่ได้บอกคุณเกี่ยวกับตัวตนของพวกเขามากนัก หากคุณต้องการให้สมองได้ออกกำลังกายอีกครั้ง และพยายามจำข้อมูลนั้นให้ได้ ให้พูดออกมาดังๆ ทำซ้ำสิ่งที่คุณเพิ่งคิด อ่าน หรือได้ยินออกมาดังๆ มันจะส่งเสริมความจำของคุณ ให้อ่านออกเสียง ย้อนกลับไปนึกถึงสิ่งเหล่านั้นให้บ่อยและนานกว่าเดิม อย่างทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ทุกวัน นั่นคือวิธีที่คุณจะเชี่ยวชาญในเรื่องของข้อมูล และทักษะที่ซับซ้อนได้ สร้างวังแห่งความทรงจำของคุณเอง นำสิ่งที่ควรจดจำกลับมา ผมกำลังพูดถึงอีกหนึ่งเทคนิคความจำนะ เลือกสถานที่ที่คุณรู้จักเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นบ้านเกิด โรงเรียน หรือตู้เสื้อผ้าของคุณ มันเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะเลือกสิ่งใหญ่ๆ และมีรายละเอียดมาก สมมติว่าเป็นบ้านของคุณ ลองนึกถึงเส้นทางที่ผ่านที่นั่น คุณเข้าทางประตูหน้า คุณเห็นอะไรต่อไป ห้องครัวหรือเปล่า โอเค ตอนนี้เลือกตำแหน่งที่คุณต้องการจัดเก็บข้อมูลที่คุณต้องการจดจำ แต่ละจุดต้องมีเอกลักษณ์ อาจเป็นห้องแยกต่างหาก หรือวัตถุในห้องนั้นก็ได้ ตอนนี้หยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง และวาดวังของคุณในทุกรายละเอียด เมื่อเสร็จแล้วให้หลับตาและนึกภาพ ลืมตาและเปรียบเทียบภาพในหัวกับสิ่งที่คุณวาดไว้บนกระดาษ มันฝึกฝนจนกว่ามันจะเหมือนกัน แบ่งข้อมูลที่คุณต้องการจดจำเป็นส่วนๆ และกระจายไปทั่ววังของคุณ หากคุณกำลังพยายามจำคำพูดให้ขึ้นใจ ให้ค้นหาวลีแรกบนพรมเช็ดเท้า และต่อไปทีละบรรทัดรอบๆบ้าน สร้างระบบการเข้ารหัสของคุณ ใช้มากกว่าคำและตัวเลข หงส์สามารถแทนหมายเลขสอง และวงดุริยางค์สามารถแทนเดือนมีนาคมได้ พยายามหาสัญลักษณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกบางอย่าง พวกมันสามารถเป็นอะไรที่เคลื่อนไหวและมีเสียง หรืออะไรก็ได้ที่ช่วยคุณจำมันได้ เยี่ยมชมวังแห่งความทรงจำของคุณทุกวัน อย่างน้อย สิบห้า นาที เดินผ่านมันเหมือนที่คุณทำในการเดินเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ ยกเว้นครั้งนี้ให้เพิ่มความสนใจด้วย คุณสามารถเดินผ่านเส้นทางทั้งหมด หรือมุ่งเน้นไปที่หนึ่งห้องต่อวัน แค่หลับตาแล้วไปที่นั่นเมื่อใดก็ตามที่คุณมีเวลา คุณสามารถใช้วังเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก เพียงเพิ่มจุดที่คุณเลือกด้วยข้อมูลใหม่ แล้วเริ่มทัวร์ครั้งใหม่ คุณยังสามารถสร้างราชวัง และใช้วังได้มากกว่าหนึ่งวังในแต่ละครั้ง บอกลา จี พี เอส ไปก่อน แต่ไม่ใช่ตอนที่คุณกำลังขับรถผ่านเมืองที่ไม่รู้จักในตอนกลางคืนนะ แค่เป็นบางครั้งบางคราวก็พอ ผลการวิจัยในปี สองพันสิบสาม พบว่าการพึ่งพาเทคโนโลยีเพื่อนำทางคุณอยู่เสมอ ทำให้ส่วนหนึ่งของสมองที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสหดตัวลง ซึ่งมันมีหน้าที่รับผิดชอบหน่วยความจำเชิงพื้นที่ และย้ายข้อมูลจากที่เก็บข้อมูลระยะสั้นไปเป็นระยะยาว ดังนั้นพยายามหาทางไปยังสถานที่ต่างๆด้วยตัวเองเมื่อทำได้ หรืออย่างน้อยก็ไปที่นั่นโดยใช้ จี พี เอส และเดินทางกลับโดยอาศัยความจำ ลองใช้ตะเกียบดู จากการศึกษาพบว่ามันช่วยในการขยายเซลล์ประสาทใหม่ มันช่วยให้สามารถสื่อสารระหว่างเซลล์สมองได้ หากคุณไม่ใช่คนชอบใช้ตะเกียบ ให้ลองถักไหมพรม ใช้นิ้วของคุณกลิ้งดินสอ หรือทำกิจกรรมใดๆด้วยปลายนิ้ว ทั้งหมดนี้มีผลแบบเดียวกันกับเซลล์สมองของคุณ